โอ้ยหอมครับ หอมใบโหระพาครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้สิมาแกงไก่ครับพี่น้อง นี่ครับ ไก่บ้านครับ แกง แกงกะทิ แกงใส่มะเขือครับ นี่ครับ อันนี้ใบโหระพา เครื่องเคียงมีแค่นี้แหละครับ ไปครับ ไปแกงกันครับ ไปครับ แกงไก่ครับพี่น้อง มื้อนี้เมนูง่ายๆครับ ตามสไตล์ ง่ายๆคือเก่าครับพี่น้อง อ่าครับพี่น้อง ตั้งกะทิก่อนครับ นี่ ตั้งน้ำกะทิครับ อ่าใส่พริกลงไปครับ พริกแกงสำเร็จรูปครับพี่น้อง เมนูง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับ รับรวบรัดขั้นตอนง่ายๆครับบ่ต้องตำพริกเองครับ ละลายพริกให้เข้ากันก่อนครับ เริ่มหอมแล้วครับ เริ่มหอมแล้ว คนให้พริกละลายครับ พริกมันเป็นก้อน อ่ากะทิแตกมันแล้วครับ นี่ครับ อ่าครับกะทิได้ที่แล้วครับ ใส่ไก่ลงไปครับ นี่ นี่ครับ เมนูง่ายๆคือเก่าครับพี่น้อง เอามาปรุงกันครับพี่น้อง เกลือนิดนึงครับ รสดี น้ำตาลทรายครับ ใส่ผงชูรสครับนิดนึง เติมน้ำหน่อยครับพี่น้อง แค่นี้ก็ตั้งไว้ให้ไก่สุกครับพี่น้อง มาครับหลังจาก ไก่สุกแล้วครับได้ที่แล้ว ใส่มะเขือลงไปครับ เอาแค่มะเขือสุกก็พอแล้วครับ ถ้าตั้งโดนนะ มะเขือมันสิเปื่อยครับ มาครับพี่น้องหลังจาก มะเขือสุกแล้วครับใส่พริกลงไปครับพริกซอย ใบมะกรูด นี่ครับ ตามด้วย ใบโหระพาครับพี่น้อง นี่ครับ แค่นี้แหละครับพี่น้อง ง่ายๆครับ แค่นี้ก็แซ่บแล้วครับ โอ้ยหอมครับหอมใบโหระพาครับพี่น้อง โอ้ย อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ฝากกด ติดตามกด ถูกใจให้นำเด้อครับเด้อ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดหยังก็ รอติดตามกันครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับจบแล้วครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม